ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันยกใหญ่เลยค่ะ เมื่อเพจ Facebook ชื่อดังอย่างอีซ้อขยี้ข่าวอีซ้อได้โพสต์ภาพหมูเด้งกวักทรัพย์ของสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่มีต้นแบบมาจากหมูเด้งฮิปโปโปเตมัสแคระซูเปอร์สตาร์จากสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้นั่นเองค่ะ โดยทางเพจระบุข้อความว่าหมูเด้งกวักปลุกเสกจากพระเกจิ ของขลังสุดอินเทรนด์ เด้งรับเงิน เด้งรับทอง มามามาหมูเด้ง พร้อมแนบภาพพระสงฆ์กลุ่มหนึ่งกำลังนั่งปลุกเสกหมูเด้งกวักทรัพย์อยู่เลยค่ะ หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก โดยส่วนใหญ่ตั้งคำถามว่าการปลุกเสกดังกล่าวเป็นกิจของสงฆ์ใช่หรือไม่ และการทำหมูเด้งกวักทรัพย์ได้มีการขออนุญาตสวนสัตว์อย่างถูกต้องหรือไม่ค่ะโดยทางทีมข่าว WRN ค่ะ ได้ยกตัวอย่างบางคอมเมนต์มา โดยคนนี้บอกว่าทำไปเรื่อยนะ พระแลดูว่าง คนนี้ค่ะบอกว่าตอนทำพิธีเสกเขินกันมั่งไหมคะ ทางคนนี้บอกว่าแบบนี้เขาเรียกกิจของสงฆ์ใช่ไหม และอีกจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ส่วนคอมเมนต์ที่อ่านมาค่ะ ก็เป็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์เท่านั้นนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN